In this bitch, Machiavelli. Bitches come and go, bro.
พี่ครับพี่ครับ มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอะครับ SS Game 66 ไงน้อง เกมอะไรนะพี่ SS Game 66 ไง ไม่รู้จักไรหนู อ๋อ ที่มันมียกพวกตีกันใช่ไหมครับพี่ นั่น GTA
อ๋อ ที่มันใช้จอยเล่นสองคน
นั่นมันเกมเพย์
อ๋อ เว็บที่ขายของออนไลน์
นั่นมัน eBay
ฮะ ที่เป็นนักเลงอ่ะนะ
นั่นมันเกเรนั่นมันเสเพ ถ้าอยากจะเฮงต้องมาเล่นที่นี่
มีเกมอะไรบ้างครับพี
เยอะแยะเต็มไปหมด
่
รูเล็ตบาคาร่า หรือว่าเสือมังกร สล็อตไฮโล คาสิโนครบวงจร ฝากถอนโอนไว
โอนไว
จัดไปรับรอง แล้วก็นับแบงค์พันแบบไม่สนตังทอนบนคอของน้องก็จะมีแต่ทอง อย่ามัวแต่มองให้ลองมาสมัครแถมมีโปรจัดหนัก
จัดหนัก
สำหรับสมาชิกใหม่ รับไป 60%โบนัสมีรายวัน ตั้งแต่ 20%ชวนเพื่อนมาเล่นรับ 0.6%ทุกยอดที่แทงได้รับคือ 0.3%เพราะเนี่ยคือเว็บไซต์ SS Game 66 เว็บเดิมพันตัวจริง อยากให้น้องเด็กเข้ามาลอง เพราะเนี่ยคือเว็บไซต์ SS Game 66 แบรนด์เนมเต็มตัวพราด้า